ทักษะเชี่ยวชาญ วิชาการล้ำเลิศ เชิดชูคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี นี่แหละครับ วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ที่นี่มุ่งมั่นที่จะสร้างกำลังคนที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยให้สอดคล้องกับความต้องการ และหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของสังคมและชุมชน ในส่วนของหลักสูตร มีหลักสูตรที่เปิดสอนด้วยกัน สอง หลักสูตรคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส วิทยาลัยเทคนิคหนองคายมีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ จริยธรรม กีฬา หรือนันทนาการ ดูได้จากรางวัลต่างๆ อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศระดับชาติการออกแบบสถาปัตยกรรม การชนะเลิศร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การชนะเลิศกีฬาตะกร้อ ด้วยคุณภาพที่เปี่ยมล้นขนาดนี้ จึงทำให้วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ได้รับรางวัล สามดี เหรียญทอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วย ดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ คงจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า วิทยาลัยเทคนิคหนองคายแห่งนี้ เป็นวิทยาลัยที่มีคุณภาพ สมดังกับวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยที่ว่า วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย สถานศึกษาที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ภาคเพียรบริการงานวิชาชีพสู่สังคม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ